ตำรวจมาที่บ้านโอเบอรอยริชชีถามตำรวจว่าพวกเขามาที่นี่ทำไมตำรวจบอกว่าได้รับสายแจ้งความจากที่นี่คีรันเข้ามาว่าเธอโทรเรียกตำรวจมาเองคีรันมาหาสารวัตรตำรวจบอกสร้อยคอเธอถูกขโมยไปสารวัตรถามว่าสงสัยใครไหมคีรันบอกเธอรู้ว่าใครทำคนคนนั้นคือลัศมีนีลามบอกเธอไม่เชื่อว่าลัศมีจะทำแบบนั้นได้ดาดีบอกคีรันว่าเธอจะไม่ทนถ้าคีรันกล่าวหาลัศมีแบบนั้นริชีอายุธและชาลูปกป้องลัศมีมาริชกาต่อว่าอายุธและชาลูที่เข้าข้างลัศมีลัศมีอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เพราะลัศมีคิดว่าเธอเป็นศัตรูราโนโต้เถียงกับคีรันบอกลัศมีจะไม่สิ้นคิดทำอะไรแบบนั้นคาริชมาขอให้ราโนปิดปากราโนก็โต้เถียงกับคาริชมากลับริชีบอกคีรันว่าเขาจะไม่ทนหากยังกล่าวหาว่าลัศมีขโมยของอายุธบอกถ้าลัศมีต้องการสร้อยคอแค่บอกริชีริชีก็จะเอาทางร้านเครื่องประดับมาวางไว้ตรงหน้าลัศมีริชีบอกคนอย่างลัศมีนั้นจะไม่มีวันทำอะไรริชีบอกคนอย่างลัศมีจะไม่มีวันทำอะไรเช่นนั้นคิรันบอกลัศมีเอาแต่นิ่งเงียบเพราะเธอได้ขโมยสร้อยคอเส้นนั้นไปลัศมีเข้ามาถามคิรันว่าเธอจะทำไปทำไมมีแต่คนที่ทำผิดหรือใส่ร้ายเท่านั้นที่จะมาตะโกนแบบนี้คนที่บริสุทธิ์ใจจะไม่มาตะโกนเช่นนี้ริชีบอกคีรันว่าลัศมีเป็นภรรยาของเขาและเขาจะไม่ยอมทนแน่มาริชกาบอกริชีว่าไม่ควรพูดกับแม่ของเธอแบบนั้นริชีบอกว่าเขาพูดแค่นี้เพราะเห็นว่าคีรันเป็นแม่ของเธอแต่ถ้าหากเป็นคนอื่นเขาคงจะสอนบทเรียนไปแล้วอายุชาลูยังคงปกป้องลัศมีมาริชกาก็ย้อนว่าลัศมีอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เพราะลัศมีอิจฉาเธอสารวัตรหยุดการโต้เถียงบอกลัศมีจะต้องถูกจับกุมริชีดาดีอายุชาลูเถียงกับสารวัตรว่าพวกเขาไม่สามารถจับกุมลัศมีได้ชาลูถามคิรันว่าสร้อยคออยู่ในตู้เซฟห้องริชีใช่หรือไม่คิรันบอกว่าใช่อันจันถามชาลูว่าเธอหมายความว่าริชีขโมยสร้อยคอไปอย่างนั้นหรือชาลูบอกเธอได้เห็นใครบางคนอยู่ในห้องของริชีและคนคนนั้นคืออนุชกาอนุชกาทำให้เธอหมดสติไปชาลูเล่าเหตุการณ์ให้ทุกคนฟังลัศมีถามชาลูด้วยความเป็นห่วงชาลูบอกเธอไม่เป็นอะไรตำรวจขอให้พวกเขาหยุดโต้เถียงพวกเขายังมาที่นี่เพื่อจับกุมอายุธในข้อหาเกี่ยวกับอนุชกาครอบครัวพยายามหยุดตำรวจไม่ให้จับกุมอายุธแต่ตำรวจไม่ฟังจะจับกุมอายุธลัศมีหยุดตำรวจบอกพวกเขาไม่สามารถจับกุมอายุธได้เพราะยังสอบสวนไม่เสร็จ